สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ มาเริ่มกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับของทางซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละนะครับ ล่าสุดเนี่ยเดอะเทเลกราฟนะครับจริงๆรายงานกันออกมาประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าผมลืมรายงานกันไปหรือว่าพูดออกคลิปกันไปนะครับก็ขออภัยกันด้วยในเรื่องนั้นครับแต่ เรื่องของโปรแกรมนะครับมีการยืนยันอย่างไรจากเดอะเทเลกราฟ เดอะเทเลกราฟบอกว่าโปรแกรมการแข่งขันของทั้งสองทีมจะมีการเตะช้ากว่าทีมอื่นๆนะครับหรือว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้ลงเตะเกมนัดเปิดสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์เดียวกันกับทีมอื่นๆนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมมีโปรแกรม เอ่อเรื่องของบอลยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นต้องได้รับการพักฟื้น หรือว่าต้องเลื่อนการแข่งขันไปก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาพักฟื้นสภาพร่างกายเกี่ยวกับนักเตะด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของ สภาพร่างกายที่เราน่าเป็นห่วงแบบว่าเฮ้ยมันมีการคาบเกี่ยวโปรแกรมของซีซั่นที่ผ่านมากับซีซั่นใหม่เนี่ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะแมนยูไหมนักเตะแมนยูจะลาไหมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับคือเทเลกราฟบอกว่านักเตะแมนยูจะได้รับการพักฟื้นชดเชยกันไปนะครับหรือว่ามีวันหยุดชดเชยกันไปนะครับแล้วก็จะมีการเตะ ที่ล่าช้ากว่าทีมอื่นในลีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหรือเรื่องของอาการเหนื่อยล้านะครับในเรื่องนั้นนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีรายงานอย่างไรกันบ้าง ตามรายงานล่าสุดจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็ อีกหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับซึ่งผมเช็คดูหมดแล้วยังไม่มีสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยรายงานกันออกมาก็เป็นสื่อระดับกลางๆแล้วกันฟังหูไว้หูนะครับ แล้วก็เป็นเป้าหมายคนเดิมก็คือเดวิดบรูคด้วย ตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ เดวิดบรูคเนี่ยน่าจะอยู่ในเรดาร์หรือว่าในความสนใจของ Manchester United มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าบอร์นมัธเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับหลังจากตกชั้นกันไปซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับถ้าเกิดแมนยูไม่ได้เจดอนซานโชอาจจะเป็นนักเตะรายนี้ก็ได้ที่เป็นแผน B แผนสำรองนั่นแหละนะครับซึ่งเขาบอกว่าที่บอกว่าเรื่องของแมนยูเนี่ยติดตามเดวิดบรูค มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจริงๆแมนยูเนี่ยเคยให้ความสนใจเดวิดบรูค ร่วมกับโจโชคิงหรือว่าจอสคิงในช่วงมกราคมที่ผ่านมาจำได้ไหมครับที่แมนยูติดต่อไปเพื่อคว้าตัวจอสคิงในตอนนั้นน่ะ ที่กำลังมองหากองหน้าก็มีการติดต่อเพื่อนของจอสคิงอย่างเดวิดบรูค ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือเอาเป็นว่าตกเป็นเป้าหมายมานานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังคงอยู่ใน ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็นักเตะรายนี้วัยเพียงแค่ยี่สิบสามปีครับแต่ต้องย้ำนะครับว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยระหว่างสโมสรหรือว่าตัวแทนนักเตะแต่อย่างใดนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันมีอีกกระแสหนึ่งนะครับที่เป็นสื่อออนไลน์ชื่อว่า Steady News นะฮะซึ่งเป็นสื่อออนไลน์ที่แบบผมเช็คดูแล้วว่า มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยู่ระดับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันในสื่อนี้ครับสำหรับ Steady News นะซึ่งเขาให้เหตุผลมาค่อนข้างน่าสนใจมากเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยจะไม่เซ็นสัญญาคว้าตัวเดวิดบรูคครับ แนวรุกของทางบอร์นมัธอย่างแน่นอนเพราะว่า เหมือนกับโอเล่แล้วก็ทีมงานของแมนยูเนี่ยมองว่า มันไม่ใช่การอัปเกรดนะครับ คือเดวิดบรูคเนี่ยเขาจัดว่าเป็นนักเตะอยู่ในระดับเดียวกับเมสันกรีนวูดแล้วก็เดนเนียลเจมส์แต่สิ่งที่แมนยูต้องการเนี่ยแมนยูต้องการอัปเกรดนักเตะตัวริมเส้นครับคือนักเตะตัวริมเส้นที่แมนยูต้องการเนี่ยมันต้องมีความสามารถที่ดีกว่าตัวที่มีอยู่อย่างเช่นเดนเนียลเจมส์คือมันต้องดีกว่าพวกเดนเนียลเจมส์ มันต้องดีกว่าเมสันกรีนวูดนะครับมันต้องดีกว่าแรดฟอร์ดนะครับมันต้องดีกว่ามาร์คซิยาวนะครับคือ มันเป็นการอัปเกรดนะครับไม่ใช่แบบว่าซื้อมาในระดับเดียวกันมันก็ไม่ได้แบบเป็นการเพิ่ม เรื่องของคุณภาพเข้าไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ Steady News เนี่ยอ้างกันออกมาว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น Manchester United เนี่ยไม่น่าจะดำเนินการซื้อเดวิดบรูคครับเพราะว่าแมนยูมองว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับเดนเนียลเจมส์แล้วก็เมสันกรีนวูดนั่นเองนะครับ คือถามว่ามันเป็นเหตุผลที่ฟังได้ไหมผมคิดว่าฟังได้สุดๆเลยนะฮะเพราะว่าณตอนนี้นะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเอาตัวเลือกแบบว่าลงเล่นในตำแหน่งริมเส้นทั่วไปเนี่ยเรามองกันได้แต่ว่าเราต้องการอัปเกรดจริงๆอ่ะ เพราะว่าตำแหน่งนี้มันมีปัญหาแบบเรื้อรังมานานมากนะครับหลายฤดูกาลแล้วหลายซีซั่นแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องได้รับการแก้ปัญหานะครับโดยการ หา ริมเส้นฝั่งขวาจริงๆเข้ามาสักทีนะครับเดวิดบรูคถามว่าผลงาน ที่ผมเคยติดตามเนี่ยก่อนได้รับบาดเจ็บหนักเนี่ยผลงานเขาดีในระดับหนึ่งนะแต่มันไม่ได้แบบถึงขีดสุดแบบร้องว้าวหรือว่า ทีมใหญ่ต้องรุมแย่งตัวนะครับคืออยู่ในระดับกลางๆดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ นะอยู่ระดับแบบพอใช้ได้แล้วกันนะครับแต่ว่าหลังจากที่หายเจ็บกลับมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตามอีกเลยแต่ผมดูทรงเนี่ยผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ Steady News เขาวิเคราะห์กันออกมาว่าคือแมนยูต้องการอัปเกรดครับไม่ได้ต้องการที่จะหานักเตะในระดับเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิด เรื่องของการอัปเกรดหรือว่าเป้าหมายแรกระดับเกรด A เนี่ยมันไม่ได้อย่างเช่นเจดอนซานโชไม่ได้แล้วก็ตัว ที่อยู่ในเป้าหมายหลักๆเนี่ยมันไม่ได้เดวิดบรูคก็ถือว่าเป็นเป้าหมายรองที่น่าสนใจเหมือนกัน ก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่ารอดูดีลแรกๆก่อนนะครับว่ามันจะลงเอยอย่างไรนะครับตัวเลือกหลักๆนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นบทวิเคราะห์ของทางหลุยส์ซาฮานะครับที่ได้ออกมาแนะนำ Manchester United นะครับในเรื่องของการเซ็นสัญญากองหน้าแล้วก็แนวรับนะฮะ ในมุมมองทางหลุยส์ซาฮาเนี่ยเขาบอกว่า แมนยูเนี่ยพลาดมากครับที่ไม่เซ็นสัญญาเอดิสันคาวานี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ซาฮาบอกว่าเขาเนี่ยติดตามผลงานของคาวานี่มานานหลายปีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับแมนยูกำลังมองหากองหน้าแต่นี่คือกองหน้าแบบที่เราได้เห็นกันว่าการทำประตูเนี่ยเป็นเลิศเลยนะครับการทำประตูแต่ละซีซั่นได้ดีมากมีความเป็นผู้นำสูงนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ในพื้นที่แดนหน้านะครับถือว่าเป็น ดีลที่คุ้มค่าแล้วกันนั่นคือสิ่งที่หลุยส์ซาฮาเนี่ยแนะนำมาแต่ว่าแมนยูไม่สนใจไงก็เลยรู้สึกเสียดายมากในมุมมองทางหลุยส์ซาฮานะครับ นอกจากนี้ซาฮายังได้ชี้ไปที่ถ้าเกิดเสริมในตำแหน่งเซนเตอร์ซาฮามองว่าตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยยังไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลมากนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเลือกก็มีเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด แมนยูจะต้องซื้อจริงๆคูลิบารีถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดนะครับ นะนั่นคือสิ่งที่ลุยส์ซาฮาวิเคราะห์กันออกมานะครับในเรื่องของ เอเดสันคาวานี่ในตำแหน่งพื้นที่กองหน้าแล้วก็แนวรับก็คือคูลิบารีเป็นสองเป้าหมายที่ซาฮาแนะนำกันออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันนะครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับรายงานกันออกมานะครับเขาอ้างว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวดีนเฮนเดอร์สันนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยพยายามที่จะเอาโรเมโรไปแทนที่มากกว่าคือพยายามบอกว่าเฮ้ยวิลล่าคุณจะมาสนใจดีนเฮนเดอร์สันไม่ได้ผมจะเก็บเอาไว้ใช้แต่ถ้าคุณต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่ คุณเอาโรเมโรไหม ถือว่าโรเมโรเนี่ยผมพร้อมปล่อยให้แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการ พูดคุยในดีลของแจ็คกิลลิสด้วยนะครับอาจจะมีการแบบ call กันนั่นแหละนะครับก็คือโรเมโร บวกเงินแลกกับแจ็คกิลลิสไหมโอเคไหมนี่คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็ติดตามกันดูนี่คือรายงานจาก Daily Mail นะครับฟังหูไว้หูกันก่อนแต่ว่าในรายของทางแจ็คกิลลิสเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูจะติดต่อไปเพราะว่าแมนยูมีข่าวมาแบบต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเจมส์การ์เนอร์กันหน่อยนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ยังมีการเน้นย้ำนะครับว่าแมนยูเนี่ย กำลังจะปล่อยเจมส์การ์เนอร์ไปแบบยืมตัวแล้วนะครับเพื่อพัฒนาฝีเท้าแล้วก็เก็บประสบการณ์เพิ่มเติมในช่วงซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมีการปล่อยไทชองไปให้เบรเมนยืมตัวนะครับแล้วก็เตาโอเร่นะครับไปให้ ลีกฝรั่งเศสยืมตัวไปนะครับทีมจากลีกฝรั่งเศสยืมตัวไปแล้วก็จะมีพวกดีแลนเลวิสอีกนะฮะอีธานเกาเบรตนะครับ เดชอนเบอร์นาร์ดอะไรประมาณนั้นครับก็คาดว่าจะโดนปล่อยยืมตัวกันอีกด้วยนะครับก็รอดูกันครับว่าปลายทางจะเป็นทีมไหนนะครับ มีแต่ดีกับดีครับปล่อยไปยืมตัวดีกว่าแบบมานั่งสำรองแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสกับทีมชุดแรกนะครับ ปิดท้ายกันครับเกี่ยวกับ ห้า สิ่งที่เอ็ดเวิร์ดต้องรีบทำในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเร็วที่สุดนะครับมีเรื่องอะไรกันบ้างมี ห้า ข้อนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับ ทางเอ็ดเวิร์ดเนี่ยต้องรีบเสริม เรื่องของขุมกำลังให้กับโอเลกุนนาร์โซชาครับคือผู้จัดการทีมทุกคนครับต้องการให้บอร์ดบริหารหรือว่าคน ที่ดำเนินการซื้อนักเตะเนี่ยดำเนินการให้เร็วที่สุดก่อนเปิดซีซั่นนะครับมันจะเป็นเรื่องดีมากเพราะว่ามันจะมีเวลาเตรียมทีมเยอะกับผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่ผสมรวมกันเนี่ยมันจะมีเวลาเตรียมทีมเยอะถ้าเกิดเราไปซื้อใกล้เปิดซีซั่นมันไม่ใช่เรื่องดีครับ จนกว่านักเตะใหม่จะปรับตัวได้มันก็ต้องกินเวลาไปอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นให้เร็วที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเสร็จสิ้นในช่วงเดือนสองเดือนนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะครับอย่าเกินครึ่งเดือนหน้าแล้วกันนะครับในเรื่องของการซื้อตัว เอ็ดเวิร์ดต้องรีบเร่งในเรื่องของการซื้อนักเตะเข้ามาใหม่ของทางโซชาให้เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะยากแค่ไหนก็ตามนะครับ เรื่องที่สองที่เอ็ดเวิร์ดต้องจัดการเนี่ยก็คือดีลของเจดอนซานโชครับต้องเคลียร์ให้มันชัดเจนครับว่านักเตะรายนี้จะมีคำตอบอย่างไรนะครับในเรื่องของการย้ายทีมจะได้หรือไม่ได้ต้องรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับนี่คือประเด็นที่สองครับเกี่ยวกับเจดอนซานโช ล้วนๆเลยนะครับนะ ทุกคนก็น่าจะรอคำตอบอยู่แหละว่าแมนยูจะจริงจังไหมนะครับหรือว่าจะกล้ายื่นไหมในดีลนี้นะครับ ประเด็นที่สามครับ สัญญาของทางพ็อกบานะครับก็ทำให้มันชัดเจนซะเพราะว่าสัญญาของทางพ็อกบาเนี่ยใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับ ก็รีบตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ซะถ้าจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ก็ต้องรีบยื่นนะครับไม่ใช่แบบว่าพอสัญญาใกล้หมดอีกไม่กี่เดือนคอยมายื่นแล้วก็มันจะเป็นปัญหากันนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของบ็อกบาด้วยนะครับหรือว่าต้องรีบเร่งขยายสัญญากันไปอีกและถ้าเกิดไม่รีบเร่งต่อสัญญาเนี่ยแน่นอนครับสัญญาใกล้หมดเรอัล มาดริด รวมทั้งเปเชรวมทั้งยูเวนตุสเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้ามาเสียบในเรื่องของการคว้าตัวบ็อกบาอยู่แล้วด้วยนะครับ ประเด็นที่สี่ครับ ต้องรีบหาทางออกให้กับนักเตะที่เหมือนกับว่า ไม่อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไปแล้วหรือว่านักเตะที่ฟอร์มไม่ดีแล้วกัน นะครับเพื่อทำให้สล็อต ขุมกำลังมันว่างขึ้นแล้วก็ได้เอาเงินส่วนนี้นะครับส่วนที่ขายนักเตะที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาทำให้ทีมมันดีขึ้นอย่างเช่นโรฟิลโจนลินการ์ดเปร่าอย่างนี้ครับที่มีรายชื่อเรื่องของการย้ายทีมก็เอสเนี่ยก็ต้องรีบจัดการซะให้มันเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับนะ แล้วก็ประเด็นที่ห้าครับก็คือเรื่องของการแต่งตั้ง Director of Football นะครับเพราะว่า ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับหรือว่าเดือนก่อนเนี่ยมันมีข่าวมาเหมือนกันจากเทเลกราฟนี่แหละ นะครับเขาก็บอกว่า เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเริ่มที่จะ กลับมาคิดในเรื่องของ Director of Football อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็คิดที่จะแต่งตั้งอีกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการแต่งตั้งต้องรีบแต่งตั้งเลยฮะ เพราะว่าแต่งตั้งช้ากว่านี้ถามว่ามันแต่งตั้งได้ไหมมันแต่งตั้งได้ครับแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ย ถ้าคุณต้องการ Director of Football มาจัดการเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะมันยังพอมีเวลาให้ Director เนี่ยมาถึงปุ๊บทำงานได้มันยังพอมีเวลาให้ทำงานเหลือเยอะพอสมควรแต่ถ้าเกิดคุณไปแต่งตั้งกลางซีซั่น หรือว่าระหว่างทำการแข่งขันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรครับ Director ก็ได้แต่มีการสอดส่องเฉยๆไม่ได้มีการ เอ่อเข้าไปพูดคุยให้หรือว่าเข้าไปเจรจาให้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นรีบแต่งตั้งเถอะนะครับในเรื่องของการ หา Director of Football คนใหม่นะครับหรือว่าแต่งตั้งตำแหน่งนี้นะครับจะพูดว่าคนใหม่ก็ไม่ใช่ต้อง ต้องบอกว่าหาตำแหน่งนี้มาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานของทีมนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ